สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้อากาศข้างนอกดีนะคะ ฝนเหมือนกำลังจะตกนะคะ ก็เลยอยากจะเปิดหน้าต่างนะคะ แล้วก็รับลมธรรมชาติบ้างนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกรบกวนอย่างไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของภาพรวมพลังงานของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ 2564 นะคะ ชาวราศีกุมภาพรวมของคุณในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ It's time to take action ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ เรื่องในเรื่องจะเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะ ความฝันความหวังอะไรต่างๆ ที่คุณคาดหวังรอคอยอยู่นะคะ มันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำนะคะ จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ลงมือทำอย่างจริงจังแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ การงานการเงินกันนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 ชาวราศีกุมคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ใบแรกนะคะ The Lovers นะคะ ช่วงนี้นะคะน่าจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ กับหุ้นส่วนนะคะ partner นะคะ ทางธุรกิจนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ได้เพื่อนต่างเพศนะคะกัลยาณมิตรนะคะ ที่ support สนับสนุนคุณค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ได้ทำธุรกิจ ได้ทำกิจกรรมนะคะ โปรเจกต์งานที่ชอบที่ใช่ด้วยนะคะ นอกจากงานหลักแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเริ่มทำงานเสริมด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใบที่ 2 เป็น Three of Pentacles นะคะ Six of Cups ค่ะ Seven of Pentacles Two of Wands นะคะ King of Cups นะคะ ปิดท้ายด้วย Knight of Pentacles นะคะ โอ้ ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ น่าจะมีเรื่องของการที่ว่าได้ลงทุนลงแรงนะคะ ร่วมหุ้นกับ เพื่อนฝูงนะคะกัลยาณมิตรกับผู้มีอุปการะต่างๆนะคะ แล้วการเงินคุณดีทีเดียวนะคะ มีคนเมตตาอุดหนุนในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณขายนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่ว่าต้องลงมือทำจริงๆนะคะไพ่ Three of Wheels นะคะ ขึ้นมาเป็นตำแหน่งของคำแนะนำนะคะ ไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยลงมือทำได้แล้วนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะถ้าคุณลงมือทำเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมันจะดีมากเลยนะคะ จะมีคนมาชื่นชมนะคะ อุดหนุนรักใคร่คุณนะคะ ในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณลงมือทำในช่วงนี้นะคะ มันจะได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนเก่าๆนะคะ อย่างที่บอกไปนะมีแต่คนมาอุดหนุนคุณนะคะ Seven of Wheels นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเตยว่า มันเป็นช่วงของการที่ว่าต้องลงแรงนะคะ ต้องใช้แรงกายนะคะ ต้องทุ่มเทกับมันเลยแหละนะคะ Seven of Wheels นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ มันเป็นช่วงของการที่ว่าคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่คุณอยากจะทำนั่นแหละนะคะ แต่ผลตอบแทนมันค่อนข้างดีนะคะ Nine of Wheels ออกมาเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ อาจจะมีกระแสการเงินที่เข้ามาอย่างล่าช้า แต่เตยมองว่ามันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มันเข้ามาได้เรื่อยๆ แล้วก็ ในระยะยาวมันจะส่งผลดีกับคุณมากๆเลยนะคะ อย่าใจดีกับใครมากเกินไปนะคะ ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ หมายถึงว่า อย่าถึงขนาดที่ว่าชิลมากเกินจนเกินไปอะค่ะ อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของตัวคุณเองนะคะ ก็รับไว้นะคะ อย่าเป็นผู้ให้มากจนเกินไปจนเอาเปรียบตัวเอง ให้ตัวเองแบบเสียเปรียบคนอื่นเขา อันนี้ก็ไม่ดีเนาะ ยังไงก็ตามนะ เตยมองว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการติดต่อนะคะ ประสานงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะคะ ขนส่งต่างพื้นที่ต่างประเทศนะคะ คุณได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดี แล้วก็จะได้ partner ทางธุรกิจที่ดีมากๆเลยนะคะ โอเค เรื่องของการงานการเงินผ่านไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุมดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาว ราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม ขอไพ่ Romance Angel 1 ใบนะคะ Separation ค่ะ Time apart from your partner is on the horizon นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เตยมองว่าน่าจะมีในเรื่องของการพักเบรกนะคะ ของบางคนบางคู่บางท่านนะคะ หรือจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณต้องเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องการงานธุรกิจของคุณซะส่วนมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีในช่วงของระยะห่างทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะทางกายทางใจก็แล้วแต่นะคะเป็นหลักเลยนะคะในช่วงนี้นะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ภาพรวมของชาวราศีกุมเรื่องความรักนะคะ ของทุกสถานะค่ะ 10 ใบนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โห Nine of Swords เลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีความเครียดมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเรื่องเก่าๆนะคะ ที่ทะเลาะเบาะแว้งเป็นปัญหากันมา แล้วมันสะสมเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้แก้ไขนะคะ ไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เลยยังคงอยู่นะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีในเรื่องของความเครียดการนอนไม่หลับฝันร้ายนะคะ มีความคิดกังวลก่อนจะนอนเนี่ยอาจจะนอนหลับยากมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ โอ้โห Eight of Swords ด้วยนะคะ Six of Cups ค่ะ The World ค่ะ Ace of Wands นะคะ Seven of Swords ค่ะ Two of Cups ค่ะ The Fool ค่ะ King of Cups นะคะ ปิดท้ายด้วย Three of Wheels นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เอาที่ผ่านมาก่อนดีกว่าเนอะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ รู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เป็นมิตรภาพใหม่ๆดีๆนะคะ ได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เนิ่นนานมาแล้วนะคะ ผูกพันกันนะคะ มีระยะเวลามาพอสมควรนะคะ แต่ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ มันอาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่า ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตไปทำชีวิตของตัวเองให้ดีก่อนนะคะ โฟกัสในเรื่องของการงานหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นทั้งคุณและเขาแหละนะคะ ที่มีในเรื่องของความรับผิดชอบการงานที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า มันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณทั้งคู่ให้ความสำคัญกับหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองมากกว่านะคะ อาจจะไกลกันด้วยระยะทางหน้าที่การงานการเล่าเรียนก็ได้นะคะ การเรียนการศึกษานะคะ เข้ามาเป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ ไปไม่ถึงฝั่งหรือว่าโดนฟรีซนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะในบางคนบางคู่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยดูแล้วคุณน่าจะ feeling blue <laughs> มากๆเลยนะคะ ไพ่เนี่ยนะคะ ตัวตนของคุณนะคะเป็น Nine of Swords นะคะ แล้วก็ประกบด้วย Eight of Swords นะคะ ดูแล้วน่าจะมีปัญหาความเครียดที่แบบสะสมนะคะ อาจจะมีเรื่องของความน้อยใจนะคะ ความคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ มีในเรื่องของการที่ว่า โดนคำพูดแรงๆนะคะ กระแทกใส่กันนะคะ แบบนี้หรืออาจจะเป็นคำพูดจากคนอื่นด้วยก็ได้ในสังคมเพื่อนฝูงนะคะญาติสนิทมิตรสหายต่างๆนะคะ ดูแล้วคนคนนี้น่าจะไกลจากคุณด้วยระยะทางจริงๆนะคะไพ่ The World เข้ามานะคะ ในฝั่งของเขานะคะแล้วก็ The Fool ด้วยนะคะ เตยคิดว่าความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไกลกันด้วยระยะทางหรือจิตใจด้วยก็ได้นะคะ หลักๆแล้วอ่ะฝั่งของเขานะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ในด้านของความสัมพันธ์เขาอาจจะยังไม่ได้คิดที่จะซีเรียสจริงจังหรือลงหลักปักฐานอะไรกับใครเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเร่งรัดเนี่ย ไปกดดันนะคะ มันจะกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยกดดันตัวเอง ซะเองนะคะ แล้วก็ยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยไกลห่าง ออกไปจากคุณมากขึ้นนะคะ และด้วยระยะทางด้วยอุปสรรคที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เตยคิดว่า มันก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันยิ่งดูยากขึ้นนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเตยมองว่าเขาอาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์ ที่มันเคยซีเรียสจริงจังมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนตัวเขามีประสบการณ์ทางด้านการใช้ชีวิตหรืออะไรที่เป็นเรื่องของส่วนตัว ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เขาก็เลยมีเรื่องของการที่ว่าเขาค่อนข้างจะมีหวงพื้นที่ของเขาค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ คนคนนี้ต้องการสเปซส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เตยคิดว่าคุณจะคิดถึงเขาหนักมากนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของการงอนกันอยู่นะคะ เตยก็คิดว่าคุณยังคงแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ ในทุกๆคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนโสดเตยก็มองว่าจริงๆแล้วคุณมีคนในใจที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุต่างจากคุณ 3-4 ปีก็ได้นะคะ มีความคิดถึงกันและกันอยู่ก็เลยยังแอบส่องแอบมองอยู่นะคะ ใครที่มีปัญหากันในระยะนี้นะคะ เตยก็มองว่าในอนาคตช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย มันจะเหมือนการที่ว่าต่างคนต่างคิดถึงกันนะคะแต่ไม่พูดกันตรงๆนะคะ ไม่เปิดใจคุยกันนะคะ แต่ถามว่ารู้สึกยังรักอยู่ไหม คุณเนี่ยยังรักเขาอยู่มากนะคะ คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะ แต่คุณเอาเวลาทั้งหมดทั้งมวลไปทุ่มเทกับเรื่องของการงานการเงินนะคะสำหรับชาวราศีกุมเนาะ สำหรับใครนะคะที่อาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เตยคิดว่า คุณก็อาจจะเปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ คนใหม่ๆนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษานะคะ ได้ไปเดท ได้คุย ได้ทำความรู้จักกันนะคะ แต่หลักๆแล้วอย่างไรก็แล้วแต่เลยนะคะ คุณก็ยังคงมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเอง เพราะคุณต้องการที่จะมีความมั่นคงก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ในเรื่องของฐานะการเงินของคุณนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยน่าจะไกลกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเตยมองว่าต่างคนต่างยังรักกันอยู่แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้นพูดคุยสื่อสารกันให้บ่อยนะคะ อย่ามัวแต่โฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยิ่งห่างจากกันออกไปนะคะ เพราะว่ามองว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกน้อยใจนะคะ แล้วมองว่าน่าจะเป็นฝั่งคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวคุณคิดมากเกินไปในช่วงนี้พยายามเบานะคะ พยายามที่จะเข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วเน้นในเรื่องของการกระทำการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันในชีวิตประจำวันให้มันเป็นเรื่องของ การให้พลังบวกกันนะคะ ให้กำลังใจกันและกัน เพราะฝั่งเขาเนี่ยดูแล้วเขาเองเขาก็ต้องการในเรื่องของกำลังใจจากคุณ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเนาะ อย่างไรก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ Angel Answer กันนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์แนวโน้มนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2564 นะคะ Romance นะคะ คุณต้องเน้นเรื่องนี้นะคะ เรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกจิตใจนะคะ ถ้าไกลห่างกันนะคะ ด้วยตัว ด้วย เรื่องของปัญหาภาระหน้าที่นะคะ ก็พยายามที่จะพูดคุยสื่อสารกันนะคะอย่า เขาเรียกว่าเติมความหวานให้กันและกันนะคะ ให้กำลังใจกันจะดีที่สุดนะคะ อย่าคิดเยอะคิดมากและไม่พูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกออกไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณทั้งคู่ยิ่งไกลห่างกันออกไปนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปได้โดยราบรื่นนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภาพรวมนะคะ ภาพรวมนะคะที่เด่นๆนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกุมในช่วงของ ปี 2565 นะคะเรามาดูกันคร่าวๆนะคะจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมชาวลัคนากุมบ้างนะคะในช่วงของปี 2565 ขอ 3 ใบนะคะ ใบแรกเป็น Eight of Wands ค่ะ เป็นขาขึ้นของคุณเรื่องงานจริงๆนะคะเนี่ย โอ้โห Nine of Swords ตามมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ Nine of Wands ค่ะโอ้โห งานหนักมากจริงๆนะคะงานหนักจน เสี่ยงจะเครียดเลยนะคะระวังเสียสุขภาพนะคะในช่วงของปี 2565 นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะสำหรับปี 2565 นะคะ แต่คุณต้องระวังนะคะในเรื่องของความเครียดนะคะเรื่องของสุขภาพจิตนะคะต้องระวังมากๆเลยนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะอย่ามัวแต่ทุ่มเทในเรื่องของการงานแล้วการงานเนี่ยจริงๆแล้วเตยว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมันเข้ามามีเยอะอยู่แล้วนะคะมันเข้ามาแบบ เป็นลำดับเวลาเป็นขั้นเป็นตอนของมันมันมี step ของมันนะคะเพราะฉะนั้นนะขอให้เคลียร์งานเป็นลำดับขั้นตอนนะคะพยายามที่จะ plan นะคะในส่วนของ รายสัปดาห์นะคะจะเป็นตารางงานแต่ละวันนะคะหรือว่าจะเป็นรายเดือนก็ได้นะคะขอให้คุณวางแผนเอาไว้นะคะ เช็คปฏิทินของคุณให้ดีนะคะแล้วก็วางแผนการงานของคุณให้ดีนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่งานมันจะ overload ตัวคุณนะคะแล้วคุณจะรู้สึกท้อคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันรับภาระหน้าที่มากเกินไปเหนื่อยเกินไปหรือเปล่านะคะแล้วมันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพจิตของคุณนะคะปวดหัวไมเกรนออฟฟิศซินโดรมนะคะในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะระวังว่ามันจะเรื้อรังนะคะแล้วมันอาจจะส่งผลนะคะกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองก็กังวลอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยการใช้สตินะคะ อยากให้คุณเนี่ยลองฝึกนั่งสมาธิดูบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้อยากให้สวดมนต์นะคะแล้วก็นั่งสมาธินะคะก่อนนอนหรือจะตอนเช้าก็ได้แต่ขอให้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำบุญนะคะอะไรมากมายเลยนะคะถ้าทำได้ก็ดีค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแต่อยากให้คุณน่ะทำมันในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อย่าลืมละกันที่จะทำนะคะเพราะว่าคุณจะต้องรักษาสมดุลมากๆเลยนะคะในช่วงของปี 2565 ตั้งแต่นี้ไปเลยแหละนะคะจะต้องมีในเรื่องของการฝึกที่จะใช้สติสัมปชัญญะมากๆเลยนะในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ จากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ It's time to take action มันน่าจะมีอะไรที่ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ จะมีงานทั้งงานหลักงานเสริมเข้ามาเลยนะคะ ก็เรียกว่าปังแหละนะคะ ปังได้แต่อย่าพังนะคะ ต้องรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ